ใหม่ คอลลาเจนตรา well u สูตรรวมส่วนผสม 6 ชนิด มี Collagen Dipeptide คอลลาเจนไตรเปปไทด์มีวิตามินซี มีส่วนช่วยในการสร้างคอลลาเจน เพื่อการทำงานตามปกติของกระดูก และมีไบโอติน มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของเส้นผม
well u Collagen
คอลลาเจนหนึ่งเดียว
ที่พวกเราเลือก
เพื่ออยู่ในทุกวัน well u Collagen.